สวัสดีครับ ทักทายช่วง เที่ยงๆนะครับกลางวันนะครับกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มานั่งอัดคลิปคุยกันต่อนะครับ ผมได้แชร์ คลิปนะครับผู้ปฏิบัติธรรมคนหนึ่งนะครับที่เขาค้นพบการเข้าสมาธิของเขาเองเนี่ยภายในระยะเวลาประมาณแค่ 10-20 นาทีเองเลยแล้วก็เข้าสมาธิได้โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเข้าสมาธิได้ยังไงแล้วก็มันคืออะไรนะครับมัน ทำไมอยู่ดีๆมันกลับมีความสงบอยู่ในใจแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็ เป็นการเข้าสมาธิที่ไม่ใช่การนั่งหลับตาอย่างเดียวนะครับ จิตที่มันรวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วมันคือสมาธินะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายการทำสมาธิให้ฟังนะครับการทำสมาธิเนี่ยไม่ใช่การนั่งแล้วก็หลับตานะครับปกติการนั่งหลับตาเนี่ยนะครับมันคือส่วนหนึ่งของการทำสมาธินะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยนะครับปุถุชนเราเนี่ยปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ยเรานั่งหลับตาปุ๊บเนี่ยหรือลืมตาก็ตามเนี่ยนะฮะหัวสมองเราเนี่ยมันจะคิดเรื่องราวคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยมันหลับตาแล้วมันก็นั่งคิดนู่นคิดนี่คิดนี่ไปอะไรไปอันนี้คือสำหรับคนที่ไม่เคยทำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเลยนะครับเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติมากนะครับ ในสมองก็คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นไปนะครับทีนี้จุดเริ่มต้นที่เราจะทำสมาธิก็คือว่า เมื่อเรานั่งหลับตาแล้วเราก็สมองเราคิดนู่นคิดนี่คิดไป เราต้องกำหนดรู้นะครับว่า สิ่งที่เรากำลังคิดเนี่ยเรารู้สติเรารู้ว่าเรากำลังคิด ครับแต่เราอย่าไปห้ามความคิดปล่อยให้มันคิดไปเพียงแต่คิดแล้วก็รู้รู้เสร็จแล้วกลับมาปกติเนี่ยนะฮะพระก็จะให้กลับมาอยู่ในกับลมหายใจหรืออยู่กับตัวเรานะครับหรือจะมาจับที่ลมหายใจหรือมาจับที่ร่างกายเราก็ได้นะครับมากำหนดจิตรู้อยู่ที่ในตัวเราหรือลมหายใจของเรานะครับ เราไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับเรารู้ว่าเราคิด รู้ว่าคิดแล้วก็กลับมา สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ไปคิดต่อนะครับคิดเรื่องบ้านเรื่องที่ทำงานเรื่องครอบครัวเรื่อง นี้จะกินอะไรจะทำอะไรต่อมันคิดไปหมดเลยนะครับนะฮะอันนี้คือสภาวะของจิตที่มันไม่อยู่กับที่นะครับมันวิ่งตลอดเวลานะครับตั้งแต่เกิดมาชีวิตของเราเนี่ยจิตเราเป็นอย่างนี้เลยนะฮะมันวิ่งตลอดเวลาวิ่งไปที่นู่นทีวิ่งไปที่นี่มันไม่อยู่นิ่งเลยนะครับมันซุกซนไปทั่วเลยทีนี้การทำสมาธิคือจับจิตตรงนั้นฮะให้มันมาอยู่ที่รู้ทันมันนะครับรู้ทันความคิดของเราเราไปคิดเราเรารู้เราคิดแล้วคือไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยให้ความคิดตรงนั้นคิดไปเรื่อยเปื่อยเตลิดเปิดเปิงเป็นชั่วโมงก็ยังนั่งคิดอยู่นะครับไม่ใช่ก็กลับมาอยู่ที่ตัวกลับมาอยู่ที่ลมหายใจนะครับพอมันคิดอีกก็กลับมานะครับมันไม่ได้กลับมาคือคิดอีกปุ๊บเราก็หยุดรู้ที่ความคิดแล้วก็มาอยู่ที่ลมหายใจ นะครับ คิดไปอีกมาอยู่ใหญ่1 2 2วินาทีเดี๋ยวมันก็ไปต่อก็กลับมานะครับกำหนดรู้ที่ตัวเหมือนเดิมนะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ รู้ทันมัน ภายหลังเราก็จะเริ่มรู้ทันมันละพอมันไปคิดปุ๊บเนี่ยแทนที่จะปล่อยให้มันคิดเตลิดไปเรื่อยๆคิดปรุงแต่งไปเรื่อยคิดรู้กลับมาอยู่ที่ตัวคิดรู้ตัดมันออกแล้วก็มาอยู่ที่ตัวนะฮะ พอคิดไปปุ๊บตัดมันออกมาอยู่ที่ตัวเรานะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ เราจะรู้ทันมันไวขึ้นพอมันไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ทันมันปั๊บเดียวแล้วก็กลับอยู่ที่ตัวแล้วต่อไปปุ๊บเนี่ยกำลังจิตที่มันออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะ น้อยลงมันจะอยู่กับตัวมากขึ้น นะครับมันจะออกไปน้อยลงมันอยู่กับตัวมากขึ้นพอมันอยู่กับตัวมากขึ้นเนี่ยนะครับมามันสงบมันนิ่งอยู่กับตัวปุ๊บเนี่ยจิตเนี่ยมันจะรวมเป็นหนึ่งเดียวจิตเนี่ยการรับรู้ต่างๆเนี่ยมันจะได้แค่รู้แต่มันไม่เอาใจ ไปใส่ใจกับมันได้ยินเสียงคนพูดได้ยินเสียงนกร้องได้เสียงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันได้ยินก็คือแค่ได้ยินแต่ไม่ต้องไปสนใจไม่ได้จิตมันจะไม่รับรู้แล้วว่ามันคนคุยเรื่องอะไรนกอะไรมันร้องมันร้องเพราะอะไร มันจะไม่สนใจมันได้แค่รู้และจิตมันอยู่กับตัวนะครับจิตรวมเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยจะไม่ได้สนใจเรื่องภายนอกแล้วนะครับจิตตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจิตที่เป็นสมาธินะครับแล้วก็เป็นขั้นต้นของสมาธินะครับเมื่อจิตมันรวมหนึ่งเดียวแล้วก็อยู่กับที่ของมันเนี่ยนะฮะมันจะเกิดความสุขขึ้นมา แบบแปลกประหลาดของจิตเลยนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของจิตนะครับซึ่งผู้ปฏิบัติธรรมที่ผมลงคลิปไปเนี่ยเขาได้ถึงตรงนี้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งมันมีอีกหลายๆอย่างเนี่ยนะฮะที่เขาได้มากกว่านั้นนะครับ ปกติคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีต้นทุนต้นทุนก็คือของเก่า ของเรามานะครับในศาสนาพุทธเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ก่อนที่จะเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาใส่ร่างนี้เราเคยอยู่ร่างไหนมาก่อนเราเคยเป็นใครมาก่อนเราไม่รู้นะครับแต่บางทีเนี่ยของเก่าที่มันติดตัวที่เราเคยทำมาปฏิบัติมาเนี่ยมันติดตัวเรามานะครับเราสามารถที่จะทำได้เลยแล้วก็ได้ไว นะครับนะฮะแต่ถ้าคนไม่ติดตัวมาเลยเนี่ย มันใช้เวลาแล้วก็ ค่อนข้างที่จะต้องอดทนกับมันแล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับนะฮะ ก็อันนี้ก็ใครอยากรู้เรื่องของสมาธิการทำสมาธิเนี่ยก็สอบถามได้ว่ามันฝึกยังไงนะครับ ฮะก็ให้ทำเป็นธรรมชาตินะครับต้องหมั่นเพียรปฏิบัตินะครับวันละนิดวันละหน่อยก็ดีนะครับ ก็ จบสนทนาสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนเย็น เรามาคุยกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะคุยเรื่องอะไรก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ